เตรียมขึ้นเรือกัน
วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวเกาะช้างในช่วงหน้าฝน มาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจ และผมจะพบเจออะไรบ้าง
Let's go พร้อมเข้าสู่น้ำตกคลองพลูโอเค
แล้วตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วเนี่ย
ใช่ว่าแว่นหายแล้ว ตอนนี้โรงแรมไม่มีไฟนะครับที่ติดอยู่เนี่ยเป็นไฟเจครั้งแรกเลยครับกับการ อยู่โรงแรมบนเกาะที่ไม่มีไฟแบบนี้ ตอนนี้สองคาเฟ่ที่เราจะไปกันปิดหมดเลยลืมมือถือไว้ในแท็กซี่
จะมีอะไรโชคร้ายไปกว่านี้ไหม มาลุ้นกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตเนาะ เรากำลังจะไปเกาะช้างกันจากสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต
วันนี้เราจะเดินทางจากสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตไปเกาะช้าง
น่าจะบริเวณเคาน์เตอร์นี้แหละมีอะไรบ้าง เกาะกูดเกาะช้าง สาขาเคาน์เตอร์เรา รอตรงนี้เนาะใช่ครับ
อ่ะไงต่อ
ปะเรายังมีเวลาอยู่ไปกินข้าวในฟู้ดคอร์ทก่อนไหม โอเค ตัวละ
ที่ชั้นหนึ่งใกล้ประตูแปดมีฟู้ดคอร์ทด้วยนะครับ อาหารหลากหลาย ราคาไม่แพง
เวลารถของเรานะครับก็ รถออกเจ็ดโมงอ่าเมื่อกี้นี้พี่พนักงานบอกว่าให้เรามารอก่อนเวลารถออกสิบนาทีซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว
และตอนนี้เองครับที่ผมเริ่มรู้ตัวว่า ผมหามือถือไม่เจอ พยายามค้นทุกกระเป๋าก็ไม่มี
ครับครับตอน
ชั้นสี่ประตูแปด
ตอนตอน ตอนนี้พี่ถึงตรงไหนแล้วครับ อ๋อครับครับได้ได้ได้ครับผม ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปรอครับผม ครับครับ
เขาอยู่ตรงไหน
เขาอยู่กำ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 ลังจะกลับเข้ามาสนามบินละเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอบอกพี่เขาก่อนแล้วกันว่าอ่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วบอกแล้ว แล้วแท็กซี่ต้องจอดชั้นสี่ประตูแปด
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยว
อ้าวได้งั้นผมขึ้นไปรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวผมลงมานะ โอเค ครับเดี๋ยว ไปขึ้นไปด้วยกันไหม
อืม
ไป แล้วก็เกิดอุบัติเหตุจนได้ครับลืมมือถือไว้ในแท็กซี่ตอนนี้โทรติดต่อแท็กซี่แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรับที่ชั้นสี่ประตูแปดกัน ตอนนี้ผมบอกเคาน์เตอร์แล้วว่ารอผมนิดนึงรอมือถืออยู่เขารับทราบแล้วล่ะว่าผมมีเคสลืมโทรศัพท์ไว้ในแท็กซี่
ใช่ใช่ใช่
ที่รับโทรศัพท์ใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณนะครับ
คุณครับ
ขอบคุณพี่คนขับแท็กซี่มากๆนะครับ
เกือบไปละ
พอได้มือถือเราก็รีบเดินทางกลับไปที่จุดขึ้นรถทันทีไม่อยากให้ผู้โดยสารท่านอื่นรอนาน
ไหนครับไปเกาะช้างครับเกาะช้าง
แล้วเราก็เริ่มออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ระหว่างทางมีฝนตกเป็นระยะ ก็ธรรมดาของช่วงหน้าฝนแล้วนะ
ตอนนี้เรามาถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติแล้วนะ ข้ามฟากกับเขาไหม จะข้ามไปด้วยกันไหมนี่ฮะ มาคันไหนเนี่ยครับ ตอนนี้เรือข้ามฟากของเรากำลังเข้าท่าแล้วนะ เตรียมขึ้นเรือกัน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองยี่สิบเรามาถึงเกาะช้างแล้ว รวมแล้วจากสนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตมาถึงเกาะช้างใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง
เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมบนรถครับ
เกิดอุบัติเหตุ น้ำท่วมบนรถต้องรีบยกของขึ้นจากพื้น
เรา ออก
กันเปื้อน
ออกจากปืนเรียบร้อย
ระหว่างทางจากท่าเรือไปโรงแรมจะผ่านโค้งอันตรายหลายโค้ง ตื่นเต้นดี แต่ถ้าใครขับรถมาเองนะครับเพิ่มความระมัดระวังในแต่ละโค้งขับช้าๆอย่าเร็วมากนะ แล้วเราก็มาถึงโรงแรม kc grande resort & spa แล้ว
อ๋อ
ก่อนอื่นก็เช็คอินเข้าที่พัก ครั้งนี้เราพักในส่วนของฮิลไซด์ฝั่งภูเขาจะมีรถกอล์ฟขับไปส่ง
ระวังหัวนะ
ครับ
ห้องพักฝั่งภูเขาก็ไม่ได้ไกลเลยครับแค่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้ว มาถึงห้องพักของเราแล้ว
สวัสดีครับ
ห้องพูลวิวจากุซี่ดีลักซ์ห้องพักวิวสระว่ายน้ำขนาดห้องพัก สี่สิบห้า ตารางเมตรพร้อมกับอ่างจากุซี่ เราออกไปดูวิวกัน อืมว้าว
ใช่ ตอนนี้เรามาเจอละ Sea Cave Pool Bar
ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำทั้งหมดสี่สระเดี๋ยวเราไปดูให้ครบทุกสระเลยเนอะ แหมมีสไลเดอร์ด้วยน่าเล่นน่าเล่น สระต่อมาครับอยู่ชั้นสี่ฝั่ง Hillside มุมดูพระอาทิตย์ตกดิน ข้ามมาฝั่ง sea view ครับมีสระว่ายน้ำริมชายหาดสระว่ายน้ำเต่าทะเล มาถึงทะเลแล้วก็ต้องเก็บบรรยากาศทะเลกันหน่อยอืมสดชื่น ส่วนตรงนี้เป็นห้องอาหารที่เราจะมาทานอาหารเช้ากันวันพรุ่งนี้ ข้างๆโรงแรมมี Tourist Information มีรถให้เช่าด้วยนะ
นี่ มอไซค์มาละ
อ๋อต้องต้องเก็บกุญแจไว้ที่ตัวใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อ มันเป็น wireless key ก็คือ
ใช่มันเป็น wireless key แล้ว
ไม่ต้องเสียบ
ไม่ต้องเสียบแล้วค่ะคืออ้อมไปเกือบทุกวันทุกที่
แล้วมีร้านอื่นแนะนำมา อ่า
เพื่อไป ถ้าโซนเนี้ยถ้าไม่ไกลนะคะถ้าไม่ไกลโซนนี้ก็จะมีตรงนี้
ครับ
Sun and Soul
Sun and Soul
เดี๋ยวถ้าลูกค้าขี่ไปมันจะมีตึกสีชมพูตรงขวามืออ่าแล้วก็จะมีอีกร้านนึง
ครับ อ่าฮะ ครับ
ก่อนถึงปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้กันเลย ชื่อ The U-Turn อันนั้นโอเค
The U อ๋อ The U-Turn The U-Turn จะไปพรุ่งนี้
เคยเคยไปกินเคยไป
อ่าได้ได้ U-Turn ช่วงเนี้ยคน
อ่า
U-Turn ก็จะมีคนมากมากสุดละ
ไป เป้าหมายของเราคือเกาะช้างซีฟู้ดเนาะ มื้อเย็นวันนี้ Let's go
ที่ ครับขอบคุณครับ
อ่า นี่ยูเทิร์น
ที่เป็นร้านยูเทิร์น
อ่าร้านอีกร้านแนะนำที่จะมากินกันพรุ่งนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่อาหารอร่อยราคาไม่ หนองบัวซีฟู้ดอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อนี่หนองบัวซีฟู้ด
เปิดมัฟให้หน่อยได้ไหม
อ่ามาจ้ะเดี๋ยวเปิด map เช็คสิ แป๊บหนึ่งนะ เกาะช้างซีฟู้ดเส้นทางตึ๊ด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 โอเคอ่ะตามนี้ ต้องตรงไปเรื่อยๆตรงไปก่อน
เลือกเลือกเลือกที่เป็นเส้นทางรถมอไซค์อ่ะ
เส้นทางรถมอเตอร์ไซค์นะนี่โอเคสองนาที โอเค ตรงไปแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรง นี่นะเราอยู่ตรงนี้ อ่านี่ไงป้ายเกาะช้างซีฟู้ด อ่าตกพอเลี้ยวปุ๊บก็ร้อยห้าสิบเมตร โอเค
งานนี้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม วงสีส้มๆนี่ใช่ไหม แล้วก็อุ๊ยทางข้างหน้าดูสวยเนาะน่าเข้า
เออ
<laughs> มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก เขียนว่าอะไรอ่ะ
วอร์มแมปมันให้ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้แป๊บนึงนะเดี๋ยวกดมาเปิดมาแป๊บนึงนะ ถึงแล้วเกาะช้างซีฟู้ด ตอนนี้เหมือนฝนกำลังเริ่มลงโปรยๆพอดีเลย พอกินข้าวเสร็จก็กลับมาที่โรงแรมขึ้นรถกอล์ฟไปฝั่งฮิลไซด์ ตอนนี้นะครับเติมน้ำในอ่างเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาของเราก็คือ สวิตช์จากุซซี่ไม่ทำงานตรงไหนวะ แต่โทรหาช่างแล้วล่ะเดี๋ยวช่างขึ้นมา ปุ่มนี้เหรอ อืมก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ช่างก็มารื้อเตียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลังทำการซ่อมอยู่ ตอนนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับไม่คาดคิด ไฟดับทั้งพื้นที่เลยตอนนี้โรงแรมไม่มีไฟนะครับที่ติดอยู่เนี่ยเป็นไฟเจน ก็มีชุดชั่วคราว มาดูกันครับตอนนี้เนี่ย ห้องติดแค่นี้ ก็มืดนิดๆสลัวสลัว ไม่มีแอร์ด้วย เออข้างนอก นะมืดแบบนี้เลย อืม และครั้งแรกสิครับกับการ อยู่โรงแรมบนเกาะที่ไม่มีไฟแบบนี้ ก็ได้สีสันไปอีกแบบหนึ่งเนาะไม่คาดคิดว่า จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย เย้ ตอนนี้ไฟมาแล้วครับ แอร์เริ่มทำงานแล้วผมรู้สึกได้ อืมสัญญาณที่ดี เอ๊ะ จากุซี่ได้ยินว่าเหมือนเสียงเครื่องทำงานด้วย ไปดูกัน ใช่ไหม เหมือนเสียงเครื่องทำงานเนาะ เป็นเสียงแอร์ ดูซิดูซิเฮ้ เครื่องจากุซี่ทำงานแล้ว <laughs>
เดี๋ยว ไปสำรวจบรรยากาศข้างนอกแป๊บหนึ่ง เป็นไงบ้าง อ่า ไฟกลับมาแล้ว ก็ค่อยยังชั่วหน่อยที่ไฟดับไม่นาน ตอนแรกก็แอบห่วงนะ ว่าถ้าดับนาน จะนอนยังไง อืม
ตอนนี้ เรามาอยู่ที่ หาดทรายขาว หาดที่ขึ้นชื่อว่า สวยที่สุดบนเกาะช้าง
ครับผมอ๋อร้าน ครับร้านบุฟเฟ่ต์อยู่ตรงนี้เนาะข้างในด้วยใช่ไหม อ๋อในห้องด้วยนะครับโอเคเปิดถึงกี่โมงครับ
อ่าเราปิดสิบโมงครึ่งทุกอย่างปิดสิบโมงครึ่งเลย
สิบโมงครึ่งเนาะ โอเคพอดีเพื่อนอีกคนนึงยังไม่ตื่น <laughs> เดี๋ยวคงมา <laughs> โอเค นี่คือร้านบุฟเฟ่ต์ เดี๋ยวไปดูข้างในสิ เบเกอรี่ สวัสดีครับ นั่งตรงไหนดีเนาะ
หลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ ก็เดินสำรวจพื้นที่โรงแรมอีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้เป็น โซนวิลล่าครับ beach beachfront villa
ก็เป็นสระเล็กๆเนาะ เออ สำหรับคนที่พักวิลล่า
ต่อไปเราจะไปไหนนะ
ไปเลยเจ้าจอม
เดี๋ยวเจ้าจอมกับ
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นโอเค ไปคาเฟ่ก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวกลางวัน ไป
Let's go.
อุ้ย นั่งทำอะไรกันจ๊ะ
โอเค เลยเจ้าจอม
ฮะ ฮะ
อ่ะทำไมมีป้ายปิดหยุดหนึ่งวันคืออะไร
ฮะ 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 ฮะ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 
ฮะ
โอเค
อยู่วันนี้เหรอ
ใช่ โอเค
อ่ะ
หยุดก็หยุดโอเคหยุดก็หยุดไป
<laughs> อ่ะแล้วจะไปไหนต่อแผนต่อไป
ก็วาลี่แล้วกันไป
อ่ะงั้นไปวาลิ
นี่มันบอกว่า Open Daily อ่ะ
เออ
โอเคก็หยุด
ไม่เป็นไรเรามีแผน B
เอ๊ะวันนี้วันอะไรวันอังคาร หยุดเหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยโทรมาลองโทรถามแล้วก็
เออ
ไปไปวาลิก่อนก็ได้อะ
อ่ะเป็นไงไปวาลิ
แต่เขาตั้งป้ายข้างหน้าขนาดนั้นก็น่าจะหยุดละ
จากที่โทรเช็คนะครับ วันนี้เลยเจ้าจอมปิดหนึ่งวัน เพราะมีงานถ่ายซีรีส์
อ๋อพอผ่านหนองบัวก็ใกล้วาลีแล้วสิ
ใช่ใช่
จะปิดอีกไหมมาลุ้นกัน
ฮะ
ฮะไม่หรอกทำไมเหรอเฮ้ย พื้นที่เฉพาะร้านค้า
คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ฮะปิดทั้งสองที่เลยเหรอ เดี๋ยวโทรเช็คก่อนมะ
เออ
เราแวะโทรเช็คปะ
ได้ได้ได้ที่เดิมเลย
ที่เดิมที่เราจอดเมื่อวานเหรอ
เออ
เฮ้ยทำไมบังเอิญขนาดเนี้ย วันนึงอ่ะเดี๋ยวลงโทรเช็ควันนึงเอ๊บอ่ะ
อ้าว งง
ตอนนี้สองคาเฟ่ที่เราจะไปกันปิดหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนแผนไปไหนนะ
น้ำตกคลองพลู
น้ำตก คลองพลู
อืม
ไม่เป็นไร ทุกอุบัติเหตุเรามีทางออกเสมอเนาะ
ได้
อ๋อนี่ทางไปเกาะช้างซีฟู้ดเมื่อคืนใช่ไหม
ได้ของ
ที่เราเลี้ยวเข้าไปกัน เนี่ยน้ำตกคลองพลู ป้ายบอก
แต่
ฮะ อะไร
ทาง
ถามเฮ้ย อ่าเยอะเลย อะไรอ่ะ
อ่า น้ำจากเกาะริมตลิ่งเขาว่า
โอ้โห กัดซอกขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อุ้ยมีน้ำ
แต่ว่าใกล้น้ำตกแล้วสิ อ๋ออ๋อนี่จุดจอดรถ โอเค ยี่สิบบาทเนาะน้ำตกอยู่ไกลไหมครับ
เดินไม่ไกลเท่าไหร่หรอกค่ะ
ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ซื้อบัตรตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปค่ะ
โอเคขอบคุณครับอู้ฝนตก
อ่ะ เอาใส่เสื้อกันฝนก่อน
ใส่เสื้อกันฝนนะโอเคครับ
ขอบคุณ
ไป ตอนนี้ เราพร้อม
อาหารทานอะไรก่อนไหมคะอาหารตามสั่งก็มีจ้าส้มตำปูมาไก่อบโอ่งจ้า
ขึ้นน้ำตกกัน ครับเดี๋ยวลงมากินครับ
น้ำไปสักขวดไหมคะ
<laughs> อิ่มมาแล้วครับ
ไหมคะน้ำไปอุ่นได้นะคะ
อ่า ตอนนี้ได้ตั๋วละ พร้อมเข้าสู่น้ำตกคลองพลูโอเค
ถูกโอเค
Let's go ภาพปะ
ไม่มีหรอกไป
มีปิงไหม
ปลิงในน้ำไม่รู้นะแต่
อ่า
ถ้าเป็นน้ำไหลแรงๆส่วนใหญ่จะไม่มีปลิง
อ่า
ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆอาจจะมี
โอเค
อ๋อทางลงมีเชือกให้เกาะเกาะ
อ่ามีเชือกโอเค แต่ไม่ไรขาไม่ดีแต่ใจสู้
โอ้ย น้ำใสมากเลย ตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ่ะแค่นี้ก็เห็นน้ำตกละ
อ๋อนี่คือน้ำตกเหรอ
ใช่
เรามาถึงจุดชมวิวน้ำตกแล้วแต่เราจะเดินทางต่อเพื่อไปเห็นน้ำตกจริงๆ
แล้วตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วเนี่ย
มีงูเขียวหัวจิ้งจก ปากจิ้งจกด้วย ฮะอยู่ดีๆก็บิวให้กลัวแล้วงั้น เออแค่นี้ก็ยังตื่นเต้นไม่พอเหรอ แล้ว พอถึงจนได้
เอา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  ทางนี้ทางนี้ดิทางนี้ทางนี้
นี่นะโอเค
จะไปทางลำบากทำไม
กางเกงช้างกะว่าจะไปคาเฟ่ กลายเป็น ชุดเดินป่าซะงั้นกางเกงช้างรองเท้าแตะ
อะไรนะ
แว่นไม่อยู่กระเป๋าใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
แว่นเราใส่ในกระเป๋าปะไม่ได้ใส่ด้วย ใช่ไหมแว่นหายละ แว่นหายจากตรงนี้ไป
นี่เดินตามมาก็ไม่เห็นนะ
เออแว่นหาย ตอนไหนวะ
สูบหายจริงใช่ไหมหรือไง
เออแว่นแว่นตกระหว่างทาง แต่ แต่ไม่รู้ว่าตกตรงไหนโอเค
โอเคไป
ไม่มีแว่นละ
เออแล้วเดินมาได้ยังไงเนี่ยแว่นก็ไม่ใส่
ก็ฝนมันตกแล้วตามันพร่าไงก็เลยถอดแว่นออก
พอออกจากน้ำตกก็ได้เวลาเติมพลังครับ พลังหมดเกลี้ยงเลย
อืม อืมอืมอร่อยอ่ะเฮ้ยโห ต้มยำรสชาติดีเลยอ่ะ ว้าวโอ้ย นี่ขนาดไม่กินนะ ดูเหมือนนุ่มดีจังเลย
มันหนุบๆใช่ไหม
อืมเนี่ย ดูสิ
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วยข้างใน หกร้อยแปดสิบเองนะฮะทั้งหมดนี่
เออ
ราคาดี ก่อนคืนรถก็เติมน้ำมันเนาะ เติมให้เต็มเต็มถังก่อน ขอบคุณนะครับ ร้านยูเทิร์น
อ่าฮะอร่อยมาก
อร่อยอร่อย ราคาก็ถูก
ราคาเท่าบนฝั่งอ่ะทั้งที่เป็นเกาะ
เออ ใช่ ปกติบนเกาะนี้ราคาต้องบวกเพิ่มใช่ปะ
ได้ขนาดเซเว่นยังแพงกว่าเดิมเลย
เออ เออ นี่อาหารตามสั่งก็หกสิบบาทเอง
จริง
อ๋อป้ายคอฟฟี่นี่ปะ เนี่ยเหรออ่า
พอกินข้าวเสร็จแล้วก็หาร้านกาแฟต่อ มาเจอร้านมาลินคอฟฟี่
สวัสดีค่ะ กาแฟไป
อืม
มีอะไรบ้าง มี dirty ด้วย
อันนี้จะเอา coconut coffee
โกงอ๋อ ที่เคยกินใช่ไหม
เอา coconut coffee
ได้เวลาคืนรถแล้ว ขอบคุณนะครับ ที่พาเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กัน
แต่ทำไมไม่มีน้ำไหลอ่ะ
มันเป็นปุ่มกดเพื่อให้มีน้ำใช่ไหมลอง test ก่อนนะ
ใช่แหละ
ลองดิ
เฮ้ยได้เหมือน
มาแล้วเหรออ่า นี่ไงน้ำไหลแล้ว
มามาใช่
ตอนนี้นั่งพักเหนื่อยที่ข้างสระ ฝนก็ยังตกโปรยๆอยู่ ส่วนแสงอาทิตย์ ตอนนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ฟ้ามืดมาก ตอนนี้กำลังอยู่ช่วงตัดสินใจว่าจะกินมื้อเย็นที่ไหนดี เลยมาดูเมนูที่โรงแรมก่อนเนาะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราตัดสินใจระหว่างจะทานที่โรงแรม เค ซี หรือไม่ก็เป็นอะไรนะร้าน Sun and Soul
ร้านน้องโซ
ตอนนี้เรากำลังเดินจากโรงแรม เค ซี Grand ไปร้านอาหาร Sun and Soul เนาะ สวัสดีครับ สองที่ครับ ครับผม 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 นี่ เนียนกริบ อ่ะอืม
เช้าวันต่อมา เดินหาด ทานอาหารเช้า ก่อนเตรียมตัวเช็คเอาท์จากโรงแรม
ครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม
ครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็
นั่งรอ
รอเวลา นัดรถรับตอนสิบโมง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ โอเค มีร้านกาแฟด้วยนะครับ
หลุดอีกแล้ว สงสัยจะไม่ได้ใส่แล้วล่ะแว่นอ่ะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
อืมคราวนี้ไม่รู้ตกไปไหนละช่างมันเถอะ มันปนฮะ
ไหนอะ คือขาหลุดแล้วเหรอ
ขาขาหลุดแล้วเมื่อกี้นี้
อ่ะ
เออ
ขยันหาคอนเทนต์
นั่นสิ มีแต่ของเสียหายนะรอบนี้ แว่นหายแว่นพัง มือถือก็เกือบหาย จะมีอะไรไหม
ไม่มีแล้ว พอเหอะ เรือออกแล้วนะฮะบ๊ายบายเกาะช้าง บ๊ายบายเกาะช้างด้วย
บ๊ายบาย
ฝนรออยู่ข้างหน้าละ เตรียมย้ายเลย
ก็ตอนนี้ เมฆฝนนะครับพัดจาก ท่าเรือเราไปทางด้านนู้นแหละเดี๋ยวต่อไปผมจะไปไปเกาะทางด้านนี้ อันนั้นคือท่าเรือที่จะขึ้นเกาะกูดใช่ไหม
ใช่นู่นเลย
นู่นเลยใช่ไหมอ๋อที่ตอนนั้นที่เราไปขึ้นกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มพัดไปแล้วโอเค ฉันจะได้สบายใจว่า ท่าเรือเราฝนไม่ตกละ ตอนนี้เรือกำลังเข้าเทียบท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมกลับลงไปขึ้นรถกันไป
รถรถอยู่ใกล้
ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับ เรากลับมาถึงสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตแล้ว กลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในสถานีสถานีอะไรล่ะสนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต
สนามบิน เออ เราไปไหนต่อ
ต่อไปนะครับ เราจะไปขึ้นรถไฟ กลับบ้านกันด้วย Airport Link นะครับ รถไฟฟ้าเข้าเมือง
ไปเลย โอเค
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วย แล้วเราเจอกันการเดินทางครั้งต่อไปครับ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน บ๊ายบาย